ฮาลีฮาโลทักทายสวัสดีทุกคนนะคะ ทั้งคนที่ตั้งใจเข้ามารับชมแล้วก็คนที่หลงเข้ามาเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าฟ้าวไปใส่เด้ออยู่เป็นกำลังใจให้กันก่อนเด้อมื้อนี้ก็เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากนะคะ เราก็พักที่นี่เนาะเมื่อคืน อากาศเย็นหลับสบายมากเลยนะคะ แทบจะไม่ได้เปิดแอร์เลยเนาะ
Hallihallo, guten Morgen, สวัสดีครับ <laughs>
หลังจากแต่งตัวอาบน้ำกินข้าวเช้ากันแล้วเนาะเราก็จะจุดหมายปลายทางแรกของเรานะคะ นั่นก็เป็นอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำเนาะอยู่ในเขตจังหวัดหนองบัวลำพูเนาะค่ะพอดีขับผ่านก็เลยแวะ แล้วอีกอย่างก็เป็นครั้งแรกของพวกเราด้วยเนาะไอ้บ่าวก็ให้ความสนใจกับธรรมชาติอย่างมากมายเลย พูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวเมืองไทยบ้านเฮานี่ก็มีหลายอีหลีเนาะค่ะงามๆทั้งนั้นเลย ถ้ามีโอกาสก็อยากไปเลาะทั่วประเทศไทยเลยคือกัน
Rumfahren.
โอ้
Oh.
ไป โอ้ย เบิ่ง
Vorsicht, Mama, Vorsicht. Mama hat mit bessere Schuhe an als ihr.
โอ้ย ปวดขา เป็นครั้งแรกของแม่แล้วก็เป็นครั้งแรกของเราสองคนเหมือนกันนะคะ ที่ได้มาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ ภูเก้าภูพานคำเนาะ นี่ หรือว่าซื้อร้านเพิ่น น่าจะเป็นชื่ออุทยานนะจ๊ะ นี่ สวยเนาะทุกคน บรรยากาศดีมาก วันนี้ไม่ร้อนเลยนะจ๊ะ อากาศแบบลมเย็นพัดโชย มีแดดแต่ไม่ร้อน นี่เราจะพามาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้มีอะไรน่าสนใจ อย่า <laughs> ตามคุณประภัยไปเลยนะคะ วันนี้คุณประภัยเป็นไกด์นำทางนะคะ <laughs> นำเที่ยว <laughs> นั่นไง โอ้ ไกด์ <laughs> ไกด์หลงนะคะ ไกด์หลง นี่ค่ะ ภู ภูอุทยานภูเก้านะคะ อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำเนาะ นี่ ค่าเข้าก็ฝรั่งหนึ่งร้อย คนที่ แม่ไม่เสียนะคะ เพราะแม่หกสิบแล้วสาวยอกะ เอ่อยี่สิบบาท แล้วก็ค่าเอารถเข้ามาก็สามสิบบาทนะคะ รวมกันก็เป็น ร้อยห้าสิบบาท อืม สวยมาก โอ้ มีวิวข้างบนให้ขึ้นด้วย เออ แม่ขึ้นไปข้างบนไปหน่อยนางจะถ่ายรูปให้ นี่
เพิ่นก็เฮ็ดจุดชมวิวที่ต้นตะเวนเนาะหรือต้นสามสาหรืออีกชื่อหนึ่งก็กล้ามปูแม่นบ่จ้ะมองเห็นวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ งามอีหลีค่ะ แบบเป็นตาเอาเปมาผูกนอนเวนลมพัดวอยวอยย่างสำรวจอุทยานเสร็จแล้วเราก็จะไปนั่งรถโดยสารนะคะ เพื่อขึ้นไปชมวิวที่สกายวอล์กสาวยอจำราคาตั๋วบ่ได้เนาะบ่แน่ใจว่า หกสิบ บาทหรือ แปดสิบ บาทนะซื้อตั๋วหลายหม้องหลายก็จนจำบ่ได้นะคะ เพื่อสิเอามาตัดต่อมาพากย์อีกก็ลืมหมดละ แล้วเพิ่นก็จะให้รองเท้าอันนี้มานะคะ เพื่อใส่อยู่บนสกายวอล์กเนาะขึ้นรถสองแถวมาประมาณ สาม นาทีนะคะก็ฮอดหม่องเนาะรถโดยสารเขาก็มาส่งตรงนี้ทั้งรับและส่งบริเวณตรงนี้เพิ่นจะกันไว้เนาะให้รถโดยสารเข้าได้อย่างเดียว
ขึ้นโดยสารคันนี้มานะคะ นี่
มาทางนี้บ่ลูก
อืม
มันเห็นน้ำทั้งหมด
สกายวอล์ก
สดชื่น
เออ เดี๋ยวนางถ่ายให้
เห็นพื้นอันนี้นำเนี้ยแล้วไม่ต้องไปยืนนะคุณเนาะ
<laughs>
ยืนนะคุณแล้วมันเห็นอันนี้หมดนะเขาว่า
เออ ไปเลย <laughs> เก่งแม่มาถ่ายรูปนะคะ จะถ่ายวิดีโอ
บ่ ที่เราดูครับ
คนเป็นลูกเนาะเห็นแม่มีความสุขก็ดีใจนะคะ ทุกคนสาวยอก็เฮ็ดได้เท่าที่สาวยอสิเฮ็ดได้เนาะ
มีไก่มีม้านะคะ แสดงว่าขอพรแบบ ได้เนาะคนก็มาถวายเยอะมากเลยนะคะ ศาลเจ้าปู่เนาะจ๊ะ
Somebody.
<laughs>
เออ เอ้ย
โอ้ย
Die
มึงดูนะยัง
เฟีย
vier.
อืม เก้า
So, habt ihr euch eure Zahlen gemerkt?
อืม
Okay.
สิบ
So.
จุดที่สองที่เฮาสิไปก็คือเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ เข้ามาถึงเจ้าหน้าที่ก็จะให้บัตรนี้มาเนาะต้องรักษาไว้ดีๆได้อย่าทำหายไม่งั้นเอารถออกไม่ได้นะ อันนี้ก็เข้าตัวจังหวัดขอนแก่นแล้วเนาะเซาโยก็บ่ฮู้ว่าเลยมาถึงขอนแก่นได้จังใดแต่จังใดก็มาแล้วก็มาย่างมาชมเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าก็ยังบ่เคยมาคือกัน ไปทุกคนไปย่างชมเขื่อนอุบลรัตน์นำกันเนาะจ้ะ
พูดมาหลายเนาะตรงนี้เนาะ
ปลาอะไรวะเพิ่น อู้ Große Fisch hier เอา Hier เอาที่รัก แม่ทางไหนใหญ่กว่าตัวนั้นกับตัวนี้ Hier แม่ groß hier Siehst du? ว้าที่รัก Siehst du da? What is that?
Oi.
Oh my god. มี shark นะ
Das sind Welse, Tina. Das ist Wels.
เห็นแล้วเห็นแล้ว
Das ist Wels.
เยอะมากเพิ่นให้อาหารปลา ว้าว
Die schwimmen unten. Ja, das sind Welse.
ว้า
So ist es selbst.
ปลาตัวใหญ่มากนะคะ จักปลาอีหยังเนาะคือปลา ว่าปลาดุกกับบ่มีหนวด
สวาย
ปลาสวายเออขอบคุณค่ะ <laughs> ปลาสวายนะคะ
ปลาสวายปลาเผาะ
ปลาสวายตัวใหญ่มากเลยนะจ๊ะเนาะพูนะปลา อุ้ย
เต็มที่ก็ประมาณสิบ
ปลาตัวใหญ่มากๆเดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆเลย
อันนี้ยัง ยังกลางๆ
ปลาตัวเพิ่นตัวใหญ่เนาะจ๊ะเนาะอืม
สิบยี่สิบโลวันนี้
Wohin gehen wir?
<laughs>
Jetzt gehen wir da zu dem Damm.
จอ
Gehen wir.
เราจะไปดู ตรงปล่อยน้ำที่เขื่อนตรงนั้นนะคะ
อันนั้นใส่เรือลาก นั่งไปแล้วก็ลาก
กว้างใหญ่มากนะคะนี่ นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะคะ แต่วันนี้เป็นวันธรรมดาเนาะดีมากเลยเนาะวันนี้เป็นวันจันทร์ Heute ist เอ้ยวันอังคาร
Was ist heute, Tina?
Dienstag
Ja, heute ist Dienstag.
อันตรายพื้นที่
เพิ่นบ่ให้ย่างลงไปอ้ายอะอืม
เวลาปล่อยกับน้ำมันตีมาปล่อย
<laughs> เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึงตึงตึง <laughs> โอ้เดินมาไกลมากเลยนะคะ นู่นจากนู่นเลย แล้วก็จะเดินกลับไป ตรงนี้เขากำลังสำรวจประตูนะคะ ตรงนี้คือที่ผลิตไฟฟ้าเนาะของเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ นู่นสถานีต่อไปพระวัดใหญ่นะคะนี่ พระองค์ใหญ่เห็นไหมคะนู่นอาจจะไปไหว้พระองค์ใหญ่องค์นั้นกันนะคะ
ขับรถออกมาจากเขื่อนก็มาแวะตรงนี้นะคะก็บ่ไกลกันเนาะนี่ก็ตรงนี้เลย เป็นพระองค์ใหญ่มากเลยนะคะ พระพุทธรูปเนาะที่ตั้งประดิษฐานอยู่เรามองเห็นแต่ไกลเลย ไปเบิ่งกันไกลๆนะคะ ว่าเพิ่นองค์ใหญ่ส่ำใดเนาะ
กิจธรรมกิจ
ว้าว <laughs> Sehr schön.
Tina, ich stelle mir gerade. <laughs> Hallihallo. <laughs> Guten Morgen.
ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเดินทางกลับสกลนครกันเนาะแต่มื้อนี้ก็ยังบ่ได้กลับฮอดสกลนครนะคะ เพราะว่าเราจะแวะค้างคืนกันที่อุดรธานีเนาะจ้ะแต่ก่อนที่สิไปอุดรธานีเราก็หาอิหยังกินแซ่บๆก่อนเนาะค่ะ
วันนี้นอนที่นี่นะคะ <laughs> อันนี้แม่ แม่นอนอยู่ตรงนี้ <laughs>
Ich möchte jetzt mal so ein Foto mit Weiß.
อืม